หลักของ Universe กับหลักการของศาสนาแตกต่างกันยังไงคลิปนี้มีคำตอบค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องครูมะปราง Power.insideout วันนี้ครูมะปรางนะคะ อยากจะมาพูดในเรื่องของความแตกต่างระหว่างกฎของ Universe กับหลักศาสนาต่างๆนะคะ อย่างบางคนเนี่ยบอกว่านั่งสมาธิแบบแนวEnglish version อย่างเช่นของดร.โจ ดิเพนซาหรือว่าของแนวกูรูอื่นๆระดับโลกนะคะ หรือบางคนนั่งสมาธิของทางศาสนา ไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธหรือแบบไหนก็ตามนะคะที่คุณนับถือ ทีนี้ค่ะ ระหว่างสองอย่างนี้แตกต่างกันยังไง จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ แก่นหลักสำคัญของทุกศาสนาเลยเนี่ยก็คือเรื่องของความรักและความสุขภายในตัวเองเนี่ยแหละค่ะ แก่นทั้งหมดทั้งมวลเหมือนกันทั้งหมด เพียงแต่ว่าเราเนี่ยแบ่งชื่อเรียกที่แตกต่างกัน ทีนี้นะคะครูปังเนี่ยได้รับคำถามมาเหมือนกันว่าเฮ้ยแล้วอย่างเงี้ยถ้าสมมติเราศึกษาทางพุทธศาสนาเนาะอย่างเราเป็นคนไทยศึกษาศาสนาพุทธเนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องยังไงกับหลักของ law of attraction หรือว่านั่งสมาธิกับดร.โจ ดิเพนซาหรือว่าในเรื่องของการยกระดับ vibration ต่างๆเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลนี้มันแตกต่างกันยังไงนะคะ วันนี้ค่ะครูปังอยากจะมาพูดให้ฟังนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็คือเรื่องเดียวกัน คุณลองสังเกตดูนะคะว่าอย่างศาสนาเราเนี่ยที่เรามีการสวดมนต์มีการนั่งสมาธิต่างๆนานาเนี่ยเพื่ออะไร คุณลองตอบครูปังก่อนว่าคุณทำทั้งหมดทั้งมวลนี้ไปเพื่ออะไรคะ ใช่เพราะคุณอยากมีความสุขสงบภายในจิตใจหรือเปล่า ถ้าใช่นี่แหละค่ะคือคำตอบเหมือนกันค่ะเรื่องของ law of attraction ของดร.โจ หรือว่าจะของใครก็แล้วแต่ที่เราฝึกนั่งสมาธิเราฝึกทางด้านจิตวิญญาณของเราเนี่ยค่ะทั้งหมดทั้งมวลก็คือเราฝึกในเรื่องของจิตใจเพื่อให้เรามีความสุขอยู่กับปัจจุบันขณะและเพื่ออะไรเพื่อให้เราได้สิ่งที่ดีกว่าในอนาคต เราคิดง่ายๆค่ะถ้าวันนี้ชีวิตคุณเนี่ยเต็มไปด้วยความเครียดความทุกข์ความเศร้าเนี่ยสิ่งที่คุณจะเลือกทำณตรงหน้าสมมติว่ามี2 choice เนาะ choice A กับ choice B ถ้าวันนี้คุณรู้สึกทุกข์รู้สึกเครียดคุณจะเลือก choice หนึ่งคุณอาจจะเลือก choice A แต่ถ้าวันนี้คุณมีความสุขคุณมีความแบบเบิกบานทางจิตใจคุณจะเลือก choice ใหม่เป็น choice ที่ดีกว่าอันนี้ค่ะคือสิ่งที่สำคัญในการดำเนินชีวิตของคุณนั่นก็คือปัจจุบันขณะค่ะ เมื่อคุณฝึกในเรื่องของจิตวิญญาณไม่ว่าคุณจะอยู่ศาสนาไหนหรือคุณจะฝึกแนวทางไหนก็ตามสุดท้ายแล้วค่ะพวกเราคือ oneness พวกเราคือจิตวิญญาณเหมือนกันที่มาอยู่บนโลก 3D นี้เพื่อมา adventure เจออะไรใหม่ๆและกลับมารู้ตัวรู้ตนว่าความจริงแล้วเนี่ยเราคือความสุขค่ะ นะดังนั้นเนี่ยทั้งหมดที่คุณเจอเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ต่างๆนานาในชีวิตของคุณทำให้คุณกำลังค่อนข้างจะแบบเหมือนกำลังตามหาคำตอบว่าเฮ้ยฉันมาทำอะไรที่นี่คุณเริ่มศึกษาด้านศาสนาคุณเริ่มมานั่งสมาธิคุณเริ่มสวดมนต์หรือคนบางคนอาจจะเริ่มศึกษาด้านของกูรูระดับโลกต่างๆเนี่ย เพื่ออะไรคะเพื่อให้เรากลับมาสู่ใจเพื่อให้เรากลับมาสู่ความสว่างทางจิตใจของเราเนี่ยแหละ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ พวกเราทุกคนก็คือ God God คือพระเจ้า พวกเราคือพระเจ้าในตัวเองค่ะ ทุกคนเรามีสิทธิในการที่จะเลือก เรามี will power ที่จะเลือกชีวิตของตัวเอง เรามี will power ที่จะเลือกความรู้สึกความคิดการกระทำของตัวเอง เนี่ยแหละค่ะคือพลังของ God แต่ทุกวันนี้พวกเราเนี่ยลืมไปละว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเรามีพลังอำนาจในการที่จะสร้างชีวิตตัวเอง ในการที่จะเลือกความคิดเรื่องความรู้สึกของตัวเอง และนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ครูมักจะมาบอกในคลิปนี้เพิ่มเติมนั่นก็คือจริงๆแล้วเนี่ยที่คุณนับถือศาสนานู้นศาสนานี้เนี่ยหรือว่าแบบเราเริ่มมีการแบ่งแยกว่าแบบฉันเป็นพวกนี้ฉันเป็นพวกนี้อ่ะความจริงแล้วอ่ะอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้นะคะพวกเราทุกคนคือ oneness นะพวกเราคือเหมือนกันอ่ะเราคือจิตวิญญาณที่มาอยู่บนโลกนี้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยค่ะการที่เรามาศึกษาเรื่อง spiritual เรื่องของการนั่งสมาธิต่างๆเนี่ยคือการที่ทำให้เราเนี่ยกลับมารู้ว่าความจริงแล้วเนี่ยพวกเราคือพลังงานแห่งความรัก เราเป็นพลังงานแห่งความรักรักตัวเองรักคนอื่นและเมื่อเราศึกษาแนวนี้เพิ่มยิ่งขึ้นเราเริ่มรู้สึกถึงความรักตัวเองมากยิ่งขึ้นเนี่ยค่ะคุณจะเริ่มรู้สึกรักคนอยู่ตรงหน้าของคุณมากยิ่งขึ้นไม่ว่าเขาจะอยู่เชื้อชาติไหนเขาอยู่ศาสนาไหนก็ตามพวกเราจะมอบแต่ความรักให้กันและนี่แหละคือสิ่งที่สำคัญในเรื่องนี้ค่ะคือการมอบความรักหรือในศาสนาคริสต์เองก็ตามก็เน้นในเรื่องของความรักใช่ไหมคะความรักที่มีต่อเพื่อนมนุษย์นี่แหละค่ะคือเมจิกนี่แหละค่ะคือของขวัญของการที่เราเกิดมาแล้วมารู้ในเรื่องพวกนี้คุณลองสังเกตนะเวลาคุณมีความรักคุณรักใครอ่ะคุณรู้สึกจิตใจเบาสบายใช่ไหมคะซึ่งความรู้สึกเนี้ยครูปังขออนุญาตลิงก์ไปกับเรื่องvibration ใช่ไหมที่มันเป็นคลื่นความถี่ถ้าคุณเคยเห็นกลวยอะค่ะถ้าคลื่นความรักก็คืออยู่ในคลื่นถี่สูงคือ750ขึ้นไปอันนี้คือ state ของแบบ ความสุขที่แท้จริงจากภายในอ่ะดังนั้นค่ะถ้าวันนี้คุณสามารถรักษา state ในแต่ละวันของคุณให้อยู่ใน high vibration ในคลื่นความถี่ที่สูงอันนี้คือสิ่งที่สำคัญของชีวิตของเรา ทุกวันนี้ที่เราทุกข์ต่างๆนานาเรามาพึ่งพาศาสนามาพึ่งพาการนั่งสมาธิต่างๆก็เพื่อให้เรากลับมาสู่ใจกลับมาสู่ความสุขที่อยู่ภายในหัวใจของคุณค่ะ และอันนี้ค่ะก็คือทางออกในเรื่องทั้งหลายที่คุณรู้สึกเครียดรู้สึกอะไรมาต่างๆนั่นก็คือกลับมาสู่ใจของคุณไม่ว่าคุณจะเชื่อทางไหนก็ตามครูปังอยากขออนุญาตเน้นค่ะว่าความจริงแล้วพวกเราทุกคนต้องการความสุขความสงบในการใช้ชีวิตคุณไม่ต้องการสิ่งของใดๆหรอกจริงๆแล้วคุณลองคิดง่ายๆสมมติคุณบอกว่าคุณเนี่ย ต้องการจะนั่งสมาธิ manifest บ้านสมมติฉันอยากได้บ้านหรูฉันอยากได้รถหรูเพื่ออะไรคะเพื่อให้คุณรู้สึกว่าฉันมีแล้วฉันรู้สึก safe ฉันรู้สึกปลอดภัยรู้สึกมั่นคงมั่งคงอย่างเงี้ยค่ะมั่งคง มั่นคงนะคะ ขออภัย อันนี้คือความรู้สึก ดังนั้นเนี่ยถ้าวันนี้ค่ะ คุณศึกษาเรื่องของ vibration เรื่องของ law of attraction เนี่ย คุณจะรู้ว่าความจริงแล้วเนี่ย ถ้าเรานะคะอยากได้สิ่งของสิ่งไหนสมมุตินะ ขออนุญาตพูดออกไปนิดนึง ให้คุณรู้สึกว่าคุณมีอยู่แล้ว เพราะอะไร เพราะเวลาคุณรู้สึกว่าคุณมีอยู่แล้วเนี่ย คุณรู้สึกมีความสุข คุณรู้สึก มั่นใจ และจิตใจของคุณจะเบาสบาย อันนี้ก็คือสิ่งที่สำคัญในเรื่องของ law of attraction ที่ทำให้คุณอยู่ใน high vibration เมื่อคุณมั่นใจว่าจักรวาลมอบสิ่งนี้กับคุณเสมอ และเมื่อจิตใจของคุณเบาสบายมีความสุขปุ๊บเกิดอะไรขึ้นคะ เกิดการตัดสินใจใหม่ที่ดีขึ้น เกิดการ ใช้ชีวิตในรูปแบบที่ดีขึ้น โอเคว่า อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยค่ะ ถ้าวันนี้เนี่ยคุณยังวิตกกังวลยังเครียดต่างๆนานาเลยเนี่ยค่ะ นอกจากที่ว่าคุณจะเครียดทำให้ร่างกายของคุณสุขภาพเสียแล้วเนี่ยค่ะ คุณยังส่งพลังงานลบๆให้กับคนอื่นด้วย แต่จะดีกว่าไหมถ้าวันนี้ค่ะ เรามาเป็นคนคนหนึ่งที่มาพัฒนาตัวเองเพื่อเป็นความรักกับตัวเอง และมอบความรักนี้กับผู้อื่น มอบความสุขให้คนรอบข้าง และอันนี้คือสิ่งที่ตอนนี้ค่ะ ปี 2024 นี้มีหลายคนเริ่มตื่นรู้ในเรื่องนี้ จากที่ว่าแต่ก่อนเนี่ยเราอยู่ในแวดล้อมที่แบบสังคมให้แต่ข่าว negative กับเราใช่ไหมคะ ถ้าเราเสพข่าวโซเชียลต่างๆ มีแต่ข่าวลบๆเต็มไปหมด ซึ่งข่าวลบๆเหล่านี้ เป็นข่าวที่ทำให้เรารู้สึกแย่ รู้สึกเศร้า รู้สึกเสียใจต่างๆ นานา แล้ววันนี้ค่ะ คุณลองสังเกตนะว่าคนรอบข้างของคุณเนี่ยเริ่มศึกษาเรื่องของกฎแรงดึงดูด เรื่องของจิตวิญญาณมากยิ่งขึ้น ขนาดครูบ้างเองอะค่ะ สอนนักเรียนเนาะภาษาอังกฤษสอนนักเรียนม.6 น้องๆยังรู้จักเลยค่ะ กฎแรงดึงดูดยังคุยกับครูปังเรื่อง law of attraction เรื่องของ vibration เด็กๆรู้แล้วนะคะ เดี๋ยวนี้เป็นอะไรที่ amazing มากๆเลย ดังนั้นเนี่ยค่ะ อันนี้คือสัญญาณหนึ่งที่กำลังบอกว่าโลกของเราเนี่ยกำลังยกระดับขึ้น โลกของเรากำลังทำให้ระดับ vibration ของพวกเราสูงขึ้น เพื่อให้ทุกคนตื่นรู้จากภาวะมืดบอดที่เรามีในโซเชียลมีเดีย เพราะทุกวันนี้เราเสพข่าวลบๆกันง่ายมาก เราทะเลาะกันง่ายมากผ่านโซเชียลมีเดียแบบไวสุดๆเลย และตอนนี้ค่ะโลกของเราต้องการจะเปลี่ยนแปลงแล้ว เราต้องการจะทำให้คนตื่นรู้ และขอให้คุณรู้ไว้ค่ะ การที่คุณมาเกิดอยู่ในยุคนี้แล้วมารู้ข้อมูลจุดนี้เนี่ยคือสิ่งที่โซของคุณต้องการค่ะ ดังนั้นถ้าคุณรู้แล้วค่ะว่าความจริงแล้วคือคุณคือความรัก คุณคือความสุข และทุกแก่นของศาสนาแก่นของอะไรก็ตาม คือเรื่องเดียวกันค่ะ เรื่องของความสุขภายใน ดังนั้นวันนี้รักษาสภาวะจิตใจของคุณให้มีแต่ความสุข เปลี่ยนมุมมองในบางเรื่องที่คุณอาจจะรู้สึกทุกข์คุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมต้องเกิดขึ้นกับฉันทำไมคนที่ทำกับฉันแบบนี้ทำไมทำไมทำไม คุณมัวแต่โทษ มองว่าฉันเป็นเหยื่อมีคนอื่นกระทำฉัน ให้คุณลองเปลี่ยนมุมมองใหม่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น คุณสามารถมองเป็นมุมอื่นยังไงได้บ้าง มันจะมีข้อเรียนรู้อะไรบางอย่างทำให้คุณเติบโตขึ้น ตัวครูปังเองก็เจอค่ะ ก็เจอบางเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกแบบขุ่นเคืองใจ เอ้ยทำไมต้องเกิดขึ้นแบบนี้ทำไมล่ะ แต่พอเราใจเย็นลงเราจับรู้ว่าฉันคิดอะไรอยู่ เรายังไม่กระทำออกไปแบบแย่ๆ แต่เรารู้ว่าโอเค มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะ โอเค ฉันจะมองแบบนี้นะ แล้วก็วางใจมีความสุข สรุปเหตุการณ์ทุกอย่างก็ดีขึ้น อันนี้ค่ะคือระดับของการพัฒนาตัวเอง การยกระดับจิตใจของตัวเอง จากที่ว่าถ้าแบบคุณเจอเหตุการณ์อะไรแย่ปุ๊บ ฉันเริ่มโผงผางออกไปเลย ทำให้สถานการณ์แย่ไปหมด คนรอบข้างของคุณแย่ไปหมด แต่การที่คุณมาศึกษาเรื่องพวกนี้ทำให้สถานการณ์รอบข้างของคุณดีขึ้น เพื่อนของคุณมีความสุขมากยิ่งขึ้น ครอบครัวของคุณแฮปปี้มากยิ่งขึ้น แค่นี้แหละค่ะ คือสิ่งที่คุณควรทำโอเคว่าเนี่ยพอคุณมานั่งสมาธิคุณจะลองสังเกตก็ได้นะ ไม่ว่าคุณจะนั่งสมาธิแนวไหนก็ตามอ่ะ อาจจะแบบแค่อยู่กับลมหายใจ บางคนวิปัสสนา บางคน manifest บางคนอาจจะนั่งสมาธิแบบเพ่งหรืออะไรก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะ คือการจับสติการกลับอยู่กับตัวเอง อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ เพราะทุกวันนี้เรามีสื่อโซเชียลมากมาย มีสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยออกส่งจิตออกไปภายนอกตลอดเวลา ดังนั้นวันนี้ค่ะ การที่คุณมาฟังคลิปวิดีโอคลิปนี้ การที่คุณพัฒนาตัวเอง อันนี้คือสัญญาณที่ดีที่คุณได้ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองบ้าง ไม่ใช่ว่าใช้ชีวิตอยู่กับแต่สิ่งภายนอก จนลืมตัวเองค่ะ วันนี้กลับมาฟังเสียงหัวใจตัวเอง กลับมาอยู่กับตัวเอง และกลับมามีความสุขกับตัวเอง เพราะความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งของที่คุณได้รับ แต่ความสุขเกิดขึ้นภายในจิตใจของคุณค่ะ ถึงแม้วันนี้คุณอาจจะยังไม่ได้สิ่งที่คุณต้องการ แต่ถ้าคุณมีความสุขณตอนนี้เลยอ่ะ คุณมั่นใจแล้วคุณได้รับแล้วอ่ะ นี่ก็เหมือนคุณได้รับแล้วอะค่ะ โอเคว่าคุณจะลองคิดง่ายๆนะ สมมติว่าคุณอยากได้สิ่งของสิ่งไหน คุณได้รับ คุณมีความสุขแบบเดียวแล้วคุณก็ทุกข์ใหม่เพราะคุณต้องการใหม่ ให้คุณเรียนรู้ว่านี่คือสภาวะของจิตที่มีความอยากตลอดเวลา แต่ถ้าวันนี้คุณรู้แล้วว่าจิตของเราเนี่ยมีความอยากตลอดเวลา สิ่งที่คุณควรทำคืออะไร คือรู้แล้วมีความสุขตอนนี้เลย รู้สึกเลยว่าฉันได้รับแล้ว ฉันแฮปปี้มีความสุข ว่าฉันเติมเต็มแล้ว ฉันรู้สึก wholeness อันนี้คือความรู้สึกที่ดีที่สุดในการใช้ชีวิต คือรู้สึก wholeness ฉันเติมเต็ม ฉันมีทุกอย่างแล้ว ฉันไม่ได้ขาดแคลนอะไร ฉันไม่ต้องการอะไร เพราะฉันมีครบหมดแล้ว คุณลองสังเกตความรู้สึกดูนะคะ เวลาคุณรู้สึกว่าฉันมีทุกอย่างแล้วในชีวิต คุณรู้สึกไง รู้สึกแฮปปี้มีความสุขใช่ไหมคะ แล้วคุณรู้สึก lack รู้สึกขาดแคลน คุณก็รู้สึกทุกข์ อันนี้ก็คือแก่นหลักๆในเรื่องของการฝึกนั่งสมาธิหรือการยกระดับจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ไหนก็ตาม อย่างที่เน้นย้ำไว้เรื่องของความสุขภายในจิตใจของคุณนี่แหละค่ะสำคัญที่สุด ดังนั้นวันนี้ถ้าคุณรู้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้กับคนที่คุณรัก แล้วก็ถ้าใครนะคะ อยากเข้ามาเรียนนั่งสมาธิ 21 วันฟรีนะคะ ยังสามารถเข้ามาจอยได้อยู่นะ สามารถเรียนย้อนหลังได้ค่ะ แอดมานะคะที่ LINE แอดครูมาปาง กลุ่มนี้เปิดให้ทุกคนเข้าเรียนนะคะ แล้วก็เป็นคอร์สที่จบไปแล้วเนอะ คุณสามารถไล่ตามไกด์ที่อยู่ในกลุ่มได้เลยนะคะ เพราะพลังในการสร้างในตัวคุณ วันนี้ครูมาปางพาริเซลขอลาไปก่อน ขอให้ทุกวันวันที่ดี วันนี้สวัสดีค่ะ